ตอนนี้อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรพร้อมแล้วนะคะที่จะมา
ครับ
มองนะคะจุดเปลี่ยนของการปะทะกันรอบนี้จะมาอยู่ที่ทรัมป์หรือไม่อย่างไรนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อืม
ครับสวัสดีครับ คุณอรวรรณครับคุณวิเชษฐ์ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับ
ก็ต้องขอทราบนะคะการประเมินสถานการณ์ของอาจารย์ก่อนนะคะตอนนี้แนวโน้มการสู้รบต้องบอกว่าเต็มสูบมากกว่ารอบที่แล้วนะคะเกิดพร้อมกันถึง7จังหวัดนะในแนวชายแดนของไทยตั้งแต่อีสาน แล้วก็ไปทางภาคตะวันออกด้วยนะคะแล้วก็การที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย จะบอกว่าจะขอโทรศัพท์คุยกันกับเรานะคะในเรื่องของเหตุการณ์ปะทะรอบนี้คือคุยกับผู้นำทั้งสองชาตินะคะแล้วเราก็มีความ วิตกกันว่า ถ้ากรณีของสถานการณ์สู้รบซึ่งมันพัวพันคาราคาซังกันอยู่เนี่ยค่ะอาจารย์ บทบาทของทรัมป์ที่จะเข้ามาเนี่ยหลายคนคงคิดว่าเขาก็คงจะต้องมาทำให้เห็นว่า ความศักดิ์สิทธิ์ในการจะใช้ความศักดิ์สิทธิ์หรือยังไงดีคือความที่มีอำนาจเหนือประเทศเล็กๆอย่างเราแล้วก็กัมพูชาเนี่ยจะสามารถสั่งการให้เราหยุดยิงซะแล้วก็มาเจรจากันซะอย่างที่เขาต้องการเนี่ย บทบาทตรงนี้กับรอบนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าเราควรยอมทรัมป์ ยอมฟังเขามากน้อยขนาดไหนหรือว่ายอมทำตามกับเขามากน้อยขนาดไหนคะ
ครับครับคุณอรวรรณครับคุณวิเชษฐ์ครับก็ต้องต่อรองนะครับต้องต่อรองต้องยืดเวลา
ครับ อืม
ในการ
อืม
ปฏิบัติการให้ได้มากที่สุดซึ่งเข้าใจว่า
อืม
ทั้งทีมไทยแลนด์ทีมสหรัฐก็คุยกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
คือประเด็นแรก ก่อนที่สำคัญที่คุณอรวรรณพูด ขณะนี้แนวรบก็ขยายไปเป็น7จังหวัดนะครับ
อืม
แต่ว่าจังหวัดที่ยังไม่ได้มีความเข้มข้นแต่เฝ้าระวังอย่างเช่นจันทบุรีตราดก็ประมาทไม่ได้นะครับ
ค่ะ
การรบก็ต้องถือว่าอยู่ในขั้นที่กำลังขึ้นถึงจุดสูงสุดนะครับ
ครับ
หมายความว่าการเฝ้าระวังอาวุธที่ทันสมัยที่สุดของกัมพูชานะครับอย่างเช่นขีปนาวุธนำวิถีถ้าเขามีนะครับอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
ครับ
PHL นะครับ03นะครับ
อืม
อืม
ที่พูดกันว่าถ้าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดก็จะครอบคลุมรัศมีทั้งตลอด ทุกจังหวัดนะครับถึงตัวเมือง
ครับ
ในทุกจังหวัดนะครับ170กว่ากิโลนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็น้อยกว่านั้นครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าการเฝ้าระวังนี้ก็ต้องดูว่าเขาจะใช้
อืม อืม
อาวุธอะไรบ้างโดยเฉพาะอาวุธที่เขามีที่ทันสมัยที่สุดนะครับแต่ว่าอาวุธอื่นๆนะครับ
ครับ
กระสุนปืนใหญ่ นะครับ BL 21ก็ถือว่าร่อยหรอลงไปเยอะแล้วนะครับ เขาสะสมไม่มากก็จริงเพราะฉะนั้นหลังจากขึ้นสูงสุดอีกไม่กี่วันก็คงจะต้องลดระดับลงทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็
ครับ อืม อืม
เข้าสู่การเจรจาค่อนข้างแน่นะครับ
ครับ
อีกไม่กี่วันที่เหลืออยู่ก็เป็นโอกาสของ กองกำลังกองทัพไทยที่จะต้องสถาปนา พื้นที่ความมั่นคงยึด
อืม
นะครับบริเวณยุทธวิธี ยุทธการต่างๆให้ได้ให้มากที่สุดนะครับจะมากขนาด
อืม
ค่ะ
ไหนก็ต้องดูเรื่องความสูญเสียต้องระวังไม่ให้กำลังพลเราสูญเสียไป
อืม
ยังไม่จำเป็นหรือมากกว่านี้แต่ว่าในขณะนี้ก็จะต่อรองกันนะครับแล้วก็คงจะได้คุยกับทางสหรัฐซึ่งทอดเวลาให้เรานะครับจะเห็นได้ว่า
อืม ครับ
แจ้งเตือนเราก่อนว่า ให้เรา นะครับเริ่มลดระดับนะครับโดยรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ตัวประธานาธิบดีทรัมป์เองก็บอกว่าจะโทรศัพท์มาจริงๆถ้าเร่งด่วนกว่านี้เขาไม่บอกหรอกครับเขาโทรมาเลย
อืมอืม
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเขากำลังนะครับทอดเวลาให้เราและกัมพูชานะครับให้ปฏิบัติการทางการทหารให้เสร็จให้ลุล่วงไป นะครับโดยที่ให้ระมัดระวังนะครับให้ยับยั้งหลีกเลี่ยงเป้าหมายพลเรือนให้ได้มากที่สุดแต่ก็คงจะต้องรบกันในรูปแบบของสงครามจำกัดที่ผมได้เอาไปไว้ในที่
อืม อืม อืม
พื้นที่ส่วนตัวของผมเมื่อเดือนที่แล้ววันที่ 14 พฤศจิกายน
ค่ะ
อืม
นะครับว่าจะอยู่ในรูปแบบจำกัดแต่
อืม
อืม
ว่าตลอดแนวแล้วก็จะมีการแย่งชิงพื้นที่ นะครับอันนี้
อืม
ก็เป็นเรื่องนึงนะครับที่จะต้องนะครับระวังแล้วก็จะต้อง ติดตามดูให้ดีครับแล้วก็แน่นอนนะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัว
อืม
ทหารแล้วก็คนที่สูญเสียนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่สูญเสียมากกว่านี้ก็เป็นห่วงกันนะครับ
อืม อืม อืม
เพื่อนฝูงญาติพี่น้องผมก็มี
ครับ
ทหารที่เข้าประจำการอยู่ตามแนวรบอยู่เยอะนะครับก็ส่ง
อืม
อืม
ลูกหลานเข้าประจำการไปพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็เฝ้าระวังกันว่าจะไม่มีใครบาดเจ็บแต่ก็เป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่
อืม อืม ครับ
เป็นความรับผิดชอบก็คงต้องทำให้ดีที่สุดนะครับที่เป็นโอกาส
ค่ะ
อืม
สำคัญมากและเป็นการรบครั้งใหญ่ที่สุดที่
ครับ
อืม
คุณอรวรรณคุณวิเชษฐ์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสงคราม
อืม ครับ
ค่ะ
สมัยใหม่ เกือบเต็มรูปแบบนะครับถึงแม้ว่าจะจำกัด
ใช่ครับ
ครั้งสำคัญแล้วก็ครั้งประวัติศาสตร์แล้วก็ครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน
อืม ครับ
การรบสมัยใหม่ของกองทัพไทยครับ
อืม
ค่ะอาจารย์คะถามต่อในแง่ที่ว่าอาจารย์บอกว่าสหรัฐเนี่ยคือเขาก็มีนัยยะแหละเท่ากับว่า
ทีนี้อาจารย์ อืม
ถ้าเขาจะทำเลยจะโทรเลยก็ทำได้แต่เขากำลังให้โอกาสเราในการที่จะสถาปนาความมั่นคงด้านใหม่ทางหมายถึงการรุกรบตอนนี้เราก็ต้องยึดเอาหรือว่ารุกให้ได้มากที่สุดอาจารย์คะแต่ในหลักการของเมื่อมีการเจรจากันเนี่ยนะคะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับว่าใครเป็นคนที่จะต้องเป็นคนเริ่มก่อนคือไทยบอกกัมพูชาก็แสดงความจริงใจมาสินะเราไม่ได้เป็นคนฝ่ายเริ่มก่อนส่วนกัมพูชาก็บอกว่าเขาจะคุยกันเมื่อไหร่ก็ได้แต่เขาต้องให้ไทยเริ่มก่อนอาจารย์คิดว่าการที่เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอย่างนี้เนี่ยบทบาทของประธานาธิบดีทรัมป์ในรอบนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของโอกาสของการที่เขาจะใช้
อืม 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 อืม
เรื่องของภาษีการค้าแบบจริงๆไม่ใช่คำขู่เนี่ยในการขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะถูกเอามาเป็นตัวแปรในการเปลี่ยนสถานการณ์หรือเปล่าคะ
อืม
ครับ ก็ อาจจะมีความผกผันบ้างนะครับแต่สหรัฐชัดเจนที่สุดนะครับไม่สำคัญสำหรับเขาว่าใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังเขาต้องการหยุด
ครับ อืม
นะครับ8สงครามแล้วก็ กัมพูชาไทย
อืม
การรบครั้งนี้ก็เป็น1ใน8จริงๆอยู่ในลำดับแรกด้วยซ้ำที่เขาระบุไว้ในเอกสารสำคัญที่เพิ่ง นำเผยแพร่นะครับ ยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาตินะครับฉบับใหม่เมื่อปีนี้นะครับเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ระบุว่าจะ8สมรภูมินะครับที่ฉนวนกาซาเป็นนี่เป็นลำดับสุดท้ายด้วยซ้ำนะครับไทย
อืม
อืม
กัมพูชานี่เป็นลำดับแรกเลยเพราะฉะนั้น
โอ้ค่ะ
เขา ก็จะเริ่มเข้ามากดดันแทรกแซงและคงจะมีเงื่อนไขเพิ่ม หลายเรื่องนะครับที่เราอาจจะยังไม่ได้รับทราบ นะครับแต่ว่า ใช่ครับคุณอรวรรณครับคุณวิรัตครับไอ้ท่าทีที่เกี่ยงกันของไทยกัมพูชาว่าควรจะ
ครับ
เริ่ม
อืม
ยอมเข้ามาเจรจาก่อนก็เป็นลีลาท่าทางของ การทูตนะครับเพราะว่าจะต้องชิงความได้เปรียบว่าใครจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้เปรียบนะครับในการพูดคุยนะครับถ้าขอมายอมเจรจาก็แสดงว่าคุณยอมแพ้นะครับจะเริ่มก่อนหรือไม่ก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่ว่าถ้าขอเจรจาสงบศึกก็คือยอมแพ้เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันไม่ยอมแพ้
อืม ครับ
ในเวทีการทูตก็จะบอกแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเราทราบดีนะครับว่ากัมพูชาขณะนี้ก็
อืม
ค่อนข้าง อยู่ในสภาวะวิกฤตกว่าเรานะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ประกอบทีมเจรจาไปสักหลายวันแล้วนะครับทั้งทีมเจรจาเดิมที่มี
อืม อืม
อดีตผู้บังคับบัญชาการทหารที่คุ้นเคยกับเราแล้วก็ทีมเจรจาที่เป็นที่ปรึกษา
อืม
ของนายกรัฐมนตรีที่เป็นทางการก็มี2ทีมใหญ่ๆทีมที่ไม่เป็นทางการอยู่กับนายฮุนเซนนะครับแล้วก็เริ่ม
ครับ อืม อืม
ติดต่อเจรจาเข้ามานะครับแต่ว่าก็ทำให้ นายกไทยปฏิเสธนะครับก็ออกมาว่า
อืม
ยังไม่คุย นั่นก็หมายความว่าเขาเริ่มคุยกันแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้คุยอย่างทางการหรือว่าจริงจังและมีการปฏิเสธว่าให้กลับไปคุยกันในช่องทางปกติที่เป็นทางการซึ่งกระทรวงต่างประเทศก็ยังปฏิเสธอยู่อย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าไม่เป็นทางการ
อืม อ๋อ อืม ครับ อืม
ช่องทางพูดคุยกันมันมีอยู่เสมอนะครับแล้วก็จะปูพื้นไปสู่การพูดคุยกันอย่างจริงจังหลังจากที่
ครับ อืม
การปฏิบัติการของทั้งสองฝ่ายเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ปณิธานทีนี้ คือหนึ่งผมสงสัยเรื่องที่อาจารย์ใช้คำว่าทอดเวลาออกไปเนี่ยว่าเอ๊ะมันจะใช้เวลาสักนานขนาดไหนอย่างไรสักกี่วันเนี่ยนะที่มันจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะคุยกับทรัมป์อันที่หนึ่งการที่สองผมดูความเห็นของจงเจียเอียนซึ่งเป็นศาสตราจารย์รัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า การต่อต้านของไทยเป็นบททดสอบต่อกลยุทธ์ภาษีของทรัมป์แต่ภาษีเป็นเครื่องมือที่หยาบไม่เหมาะกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มีความซับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยผมว่ามุมมองตัวนี้น่าสนใจนะไม่แน่ใจเหมือนกันเครื่องมือที่หยาบอย่างที่ทรัมป์พยายามเอามาใช้เราจะต่อรองกับเขายังไงให้มันมากที่สุดอันที่หนึ่งแต่อันที่สองที่บอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่หยาบปัญหามันซับซ้อนมากกว่านั้นอาจารย์ปณิธานมองตรงนี้ยังไง
ใช่ครับครับจริงๆการวิเคราะห์ก็แตกต่างกันหลายเรื่องนะครับแล้วก็
ครับ
คนที่จะรู้เรื่องจริงๆก็คนที่อยู่ในสนามรบนะครับแล้วก็
อืม
หลายคนรวมทั้งผมเองก็ไม่ค่อยอยากวิพากษ์วิจารณ์หรือวิเคราะห์อะไรในช่วงนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่หน้างานแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลเคยทำงานในระบบนะครับแล้วก็พอมีนะครับ
อืม ครับ อืม
การประเมินที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้แต่ว่าใช่ครับเครื่องมือหยาบก็จริงนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่ทางสิงคโปร์เขาเป็นกังวลเพราะว่ามันกระทบต่อความมั่งคั่งต่อกระเป๋าเงินของเขานะครับแล้วก็ทางสหรัฐก็ตั้งใจที่จะใช้อยู่ในเอกสารยุทธศาสตร์ความมั่นคง
อืม อืมอืม
ฉบับใหม่นี้ด้วยนะครับว่าอันนี้คือเครื่องมือสำคัญแล้วเขาจะต้องใช้ให้ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
แล้วก็ออกมาจากปากประธานาธิบดีเองว่าเขาจะใช้ภาษีกดดันแล้วก็ของเราเองนี่ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาเลื่อนเวลาการสรุปการเจรจาภาษีออกไปนะครับ
อืม อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งแต่สหรัฐอเมริกามีอีก2เครื่องมือนะครับที่จะใช้กับไทยแล้วก็จะต้องเตรียมรับให้ดีนะครับ
อืม
เครื่องมือ
ครับ
ที่2ก็คือว่าขณะนี้ที่เรารบเนี่ยนะครับระบบการ รบทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สหรัฐนะครับ
อืม
บางส่วนนะครับหมายความว่าเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเรื่อง วิถีนะครับการรบต่างๆเรื่องส่งกำลังบำรุงต่างๆนะครับก็อยู่ที่สหรัฐแทบทั้งสิ้นกับพันธมิตรนะครับ
อืม อืม
เราเห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่าเวลาจะบินเครื่องบินเนี่ยก็ต้องได้รับการอนุมัติจาก ประเทศต้นทางการผลิตนะครับเป็นต้น
อ๋อใช่
ขณะนี้กัมพูชาก็เหมือนกันนะครับถ้าจะใช้อาวุธปล่อยที่
ครับ
มีวิถีไกลหรือว่านำวิถีด้วยดาวเทียมซึ่งที่ว่ากันว่ารถดาวเทียมเข้ามาแล้วแต่ว่าผู้ผลิตอย่างเช่นจีนก็ต้องเปิดสัญญาณให้ใช้ช่องทางเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือต่อรองครับ ว่าจะ
อืม
เอามากดดันเรายังไงนะครับแล้วก็ สามก็คือการส่งกำลังบำรุงส่ง อาวุธส่งอะไรให้ขณะนี้ก็ชะลอกันทุกฝ่ายนะครับเพื่อไม่ให้สถานการณ์
อืม
บานปลายเพราะว่า ขณะนี้มหาอำนาจก็ยังไม่ ตัดสินใจว่าจะทำให้สงครามครั้งนี้เป็นสงครามตัวแทนแล้วก็บานปลายกลายเป็นสงครามภูมิภาคดูเหมือนกับว่าในทางกลับกันทั้งสองมหาอำนาจก็ไม่อยากจะให้เกิดสมรภูมิใหญ่กว่านี้นะครับ
อืม อืม
ก็จะกดดันร่วมกันกับจีนด้วยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจีนเมื่อวานก็ออกมาแถลงชัดเจนแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวกลางที่สร้างสรรค์นะครับและจะเข้ามานะครับ
ครับ อืม
กดดันในรูปแบบของจีนครับ
ครับ
อาจารย์คะขอ1 นาทีสุดท้าย การจะไปให้ทาง UN ก็ดี UNSG คณะมนตรีความมั่นคงก็ดีเนี่ยคือเขาอาจจะรู้สึกไม่อินแล้วก็ไม่มันห่างไกลสถานการณ์อาเซียนเราเนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจะไปสู่ประธานอาเซียนก็คือฟิลิปปินส์อาจารย์คิดว่าบทบาทของอาเซียนตอนนี้เนี่ยมันจะสามารถเข้ามาแทนที่การที่ปล่อยให้เกมนี้ไปอยู่ในมือของประเทศมหาอำนาจแบบจีนแบบสหรัฐอเมริกาได้ไหมคะ
ได้ครับและเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับคุณอรวรรณครับแล้วก็คนไม่ค่อยพูดถึงนะครับประธานหมุนเวียนอาเซียน
ครับ อืม
คนใหม่คือฟิลิปปินส์เนี่ยรับตำแหน่งไปแล้วนะครับในการประชุมสุดยอด
ค่ะ
อืม
อาเซียนแต่ว่ายังไม่ได้ทำงานอย่างเป็นทางการจนจากวันที่1 มกราคมนะครับแต่สามารถเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับมีการพูดกันว่าควรจะดึงเอาฟิลิปปินส์เข้ามานะครับช่วยนะครับให้การขัดแย้งครั้งนี้นะครับมันลดระดับลงแล้วก็จะเป็นผลดีกับไทยด้วยซ้ำเพราะว่าฟิลิปปินส์เคยตั้งข้อสังเกตหลายอย่างเกี่ยวกับ
ครับ อืม ครับ
กัมพูชาเกี่ยวกับมาเลเซียนะครับว่าอาจจะมีอะไรที่ไม่สมดุลแล้วเขาเคยมี ข้อสังเกตหลายอย่างที่เป็นคุณกับเรานะครับเพราะฉะนั้นการดึงเข้ามาก็ควรจะต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวคงมาให้อาจารย์ขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทของประธานอาเซียนถ้าอยู่ในมือของฟิลิปปินส์อย่างเต็มที่นะคะว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนยังไงได้กว่ามีจุดได้เปรียบดีกว่าตอนที่อยู่กับมาเลเซียอย่างไรบ้างแต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาแล้วนะคะกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรมากเลยนะคะกราบขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเราสามคนลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ